เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน กระทรวงพลังงานร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน และธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน จัดโครงการบัตรเครดิตพลังงาน NGV เพื่อช่วยลดภาระค่าเชื้อเพลิงให้กับกลุ่มผู้ขับขี่แท็กซี่ รถสามล้อ และรถตู้ร่วมขสมก.ที่เติม NGV ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย และการปรับราคาจำหน่ายก๊าซ NGV
การช่วยเหลือผู้ให้บริการรถสาธารณะเนี่ยเป็นนโยบายหลักของเราให้มั่นใจว่าเรายังมีโครงการอีกหลายโครงการนะครับที่จะช่วยเหลือท่านเรื่องนี้เป็นโครงการแรกที่เราจะ มอบให้กับประชาชนผู้ขับรถแท็กซี่นะครับโดยเราจะให้ส่วนลดประมาณ50 ตังค์ถึง2 บาทตามแต่ระยะเวลาในการขึ้นนะครับ
โครงการบัตรเครดิตพลังงานนะครับก็เป็นนโยบายของกระทรวงพลังงานเป้าหมายก็คือเราจะช่วยผู้บริโภคกลุ่มที่เป็นผู้ขับรถยนต์สาธารณะนะครับแล้วก็กลุ่มรถบรรทุกรถรับจ้างที่เป็นเครือของขสมก.นะครับ วิธีการก็คือปกติรถ NGV เนี่ยนะครับจะมีรถ บัตรติดรถเช่นนี้อยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะมาเติม NGV จากสถานีบริการของเรานะครับในโครงการนี้เนี่ยนะฮะทางปตท.กระทรวงพลังงานแล้วก็ทางกรุงไทยเนี่ยก็จะออกบัตรอย่างนี้นะฮะอันนี้เรียกว่าบัตรติดคนอันนี้บัตรติดรถนี่บัตรติดคนนะครับสำหรับบัตรติดคนเนี่ยนะฮะคนที่ถือบัตรนี้นะครับก็จะได้อันที่1นะครับเครดิต 3,000 บาทนะครับเพื่อเติม NGV โดยยังไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับชำระเงินกับเคาน์เตอร์ของกรุงไทย นะครับแล้ว ยังมีเมื่อเต็ม 3,000 แล้วเนี่ยก็ยังมีเติมส่วนลดนะฮะตั้งแต่50สตางค์ถึง2บาทนะครับแล้วแต่ระยะเวลาเนี่ยนะฮะฉะนั้นเมื่อเวลามาใช้ขอรับบริการเนี่ยคนที่มาขอรับบริการก็จะต้องเอาบัตร2บัตรนี้มานะครับบัตรติดรถบัตรติดคน นะฮะมาขอรับบริการที่สถานีนะครับก็จะทำให้ผู้ที่รับใช้บริการเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเงินสดมาก่อน นะฮะสามารถใช้ในวงเงินเครดิตแล้วหลังจากใช้หมดวงเงินเครดิตแล้วก็ยังมีวงเงินส่วนลดอีก นะครับก็เป็นเรื่องที่สะดวกแล้วเชื่อว่าจะทำให้การให้บริการแล้วก็คุณภาพชีวิตของคนกลุ่มนี้เนี่ยดีขึ้นนะครับ
ทั้งนี้ผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะสามารถสมัครร่วมโครงการได้ที่ Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 15-17 ธันวาคม 2554 และที่ JJ มอลล์ จตุจักร ระหว่างวันที่ 19-24 ธันวาคม 2554 ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ PTT Call Center โทร 1365